นะครับต้นเปิดประเดิมไปแล้วนะครับถ่ายคลิปไม่ทันครับ โอ้โห นะครับ บอกแล้วครับอย่าดูถูกไม้แบบนี้นะครับ นะครับ ตัวที่สองวันนี้เป็นวันของเขาจริงๆนะครับ ใช้ละตัวปลา โอ้นะครับใช้สวย นะครับ กับข้าวเที่ยงเราวันนี้นะครับ ก็จะเป็นปิ้ง ปลาช่อนเหมือนเดิมนะฮะ ก็สไตล์บ้านๆเรา นะฮะ
กินข่างคลองเลย
โว้ยว่าย
โว้
ออกมา
โยโยโย
ผมโว้ยว่ายแล้ว นะครับ
นะครับ
โลกสวยไม่ต้องดูนะครับ
นี่ครับ ดูความ
ป่าเถื่อน
โหดร้ายทารุณ ใส่หายครับ <laughs> โลกสวยนี่ใส่หายก่อนเลย <laughs> คนเลยไม่รู้ชอบกินขี้
ใจเสียแล้วที
<laughs> ไปได้ที่ครับ นี่ครับ สวยงามสวยงาม
โอ้ย
มันไม่ยอมตายนั่นนะ บ่ยังดอก ตัวนี้ก็สิเอาคือเก่าตัวเอาอันนี้ออกคือเก่า ก็คิดออกคือเก่า
โอ้หวยแห้งอยู่เลือกอยู่
ง่ายๆครับเราก่อนก่อไฟไม่ใช่เรื่องยาก เอ็กเซสซอรี่ครับอ๋อนี่ครับกระติบข้าวครับกล่องข้าวน้อย ค่าค่าเมีย
เดี๋ยวจะพูดได้สีขาเลยครับ
<laughs> ถือเมียขาก่อนเดี๋ยวนี้ <laughs> พี่หือเขาถือเขาขาก่อนแล้ว ว่า ใส่จอบครับที่นู่นหนึ่งคนครับจอบ โอเคแล้วเนาะสองนาทีแล้วสองนาทีผ่าน
ปิ้งปลายั่วๆนะครับ งานเขาแล้ว ปลาแขกเอาแล้วครับกระสูบนะครับเอาจนได้นะครับตามหาตัวจนเจอ